วันนี้พาทุกคนมาชมอินทผลัมพันธุ์โคไนซี่นะคะ อายุผลได้90กว่าวันนะคะทุกคน ลูกโตมากเลยนะคะ ตอนผสมไม่ค่อยติดนะคะ ระยะห่างลูกเขาได้นะคะ ลูกเขาก็เลยโต เป็นไซส์จัมโบ้ได้เลยนะคะ แบบนี้ค่ะ โตกว่าหัวแม่มือนะคะ ที่สวนสายฝนอินทผลัมเราห่อถุงแล้วนะคะ จันนี้จันเป็นจันสุดท้ายที่ผสมติดนะคะ ติดไม่เยอะติดแบบห่างๆนะคะ มาพามาชมจันนี้ลูกโตมากเลยทุกคน ไซส์จัมโบ้ก็ว่าได้เลยนะคะ อยากดูตอนเขาเข้าสีนะคะ คงจะสวยมากเลยนะคะ ตอนที่เข้าสีแล้วเป็นลูกกวาด สีลูกกวาดนะคะ เราห่อถุงแบบนี้เราต้องเปิดถุงเคลียร์ทุกอาทิตย์นะคะ เคลียร์ลูกร่วงนะคะ โคไนซี่อายุใกล้จะครบ2ปีแล้วนะคะ ต้นนี้ จันนี้ก็ผสมไม่ค่อยติดนะคะ ระยะห่างลูกก็เลยได้ไซส์แบบนี้นะคะ ลูกใหญ่นะคะ การที่เราผสมไม่ค่อยติดก็ดีนะคะ เราเด็ดเฉพาะลูกดาวออกที่เหลือแล้วก็ทำเป็นไซส์จัมโบ้ได้เลยนะคะ จันนี้ติดแค่นี้นะคะ เห็นแล้วชื่นใจเลยนะคะ คิดว่าไม่ติดนะคะทุกคน ที่ไหนได้ไซส์จัมโบ้มาเลย ใกล้ได้ชิมแล้วนะคะอินท